Morning ค่ะทุกคน เป็นเช้าที่ตื่นมาแล้วสดชื่นสดใสมากๆเลยค่ะ เพราะว่าตื่นมาเนี่ยพร้อมกับวิวเมืองสุขุมวิทค่ะ วัยรุ่นสุขุมวิทอย่างเราเนี่ยถูกใจเป็นที่สุด เพราะว่าวันนี้นะคะ PropertyScout เนี่ยขอนำเสนอโครงการ BEATNIQ สุขุมวิท 32 ค่ะ และยูนิตในวันนี้นะคะที่จะพาทุกคนมาชมกันก็คือ 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำกับขนาด 54.41 ตารางเมตรค่ะ ไปดูกันเลย ว้าว ตอนนี้นะคะเตยก็ได้เดินเข้ามาในยูนิตขนาด 54.41 ตารางเมตรค่ะ ในส่วนแรกนะคะ ซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ ที่เก็บรองเท้าซึ่งให้มาแบบเยอะมาก และในส่วนด้านขวามือนี้นะคะ ก็จะเป็นในตู้เก็บของซึ่งด้านในเนี่ยก็จะสามารถเก็บเครื่องซักผ้าไว้ได้เลย แล้วก็ถัดมาค่ะ ด้านนี้เนาะก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่ครัวแล้วก็พื้นที่เตรียมอาหารค่ะ เคาน์เตอร์เนี่ยก็กว้างมาก แล้วด้านหลังคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตู้เย็นค่ะดูไม่ออกใช่ไหมว่าเป็นตู้เย็น แล้วก็ไมโครเวฟก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีเตาไฟฟ้าอยู่ด้านนี้ด้วยค่ะ แล้วก็ติดกันกับเคาน์เตอร์ครัวนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของโต๊ะรับประทานอาหารเล็กๆค่ะ ที่สามารถรับประทานอาหารได้ 2 คนเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็มาดูในโซนถัดมานะคะ จะเป็นในส่วนของห้องนั่งเล่นจะบอกเลยว่ากว้างมาก แล้วคือเขาตกแต่งไว้สวยงามมากเลยค่ะ มีความระยะห่างจากตัวโซฟาแล้วก็ทีวีเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้าง ไม่ได้ใกล้ชิดเหมือนแบบยูนิตอื่นๆเนาะ ก็ดูได้นั่งเล่นได้สบายเลยค่ะ แล้วก็ติดกันนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ balcony ค่ะ ซึ่งกระจกหรือบานเลื่อนที่เขาให้มาเนี่ยเป็น floor to ceiling เลย บอกเลยว่าได้รับแสงธรรมชาติเนี่ยเข้ามาในห้องได้เต็มที่เลยค่ะ ถัดมานะคะ ด้านหลังก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนค่ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะแต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปดูห้องนอนกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้นะคะ ตามมาเลยค่ะ ไปดูห้องนอนกัน โห กว้างมากแล้วที่นี่ชอบคือต้องบอกว่าชอบการตกแต่งของยูนิตนี้มากๆ เขาตกแต่งแบบ Modern Luxury นะคะ สวยงามมากๆค่ะทุกคน ซึ่งห้องนอนนะคะก็กว้างมากๆ ซึ่งสามารถวางเตียง king size ได้เลยค่ะ แล้วก็ทีวีนะคะก็จะอยู่ที่ปลายเตียงนั่นเอง ถัดมานะคะในส่วนของข้างๆเนี่ยเขาก็จะมีโต๊ะเล็กๆไว้สำหรับทำงานได้เลย แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็น built-in ตู้เสื้อผ้าค่ะ ซึ่งใหญ่มากสามารถเก็บของได้ โอ้ ห้องน้ำต้องบอกเลยว่า ดีงามมาก เพราะว่าเป็น sexy bar นะคะที่สามารถเนี่ยมองทะลุไปถึง ห้องนอนได้เลยเหมาะกับคู่รักที่ อยู่ด้วยกันแบบสวีทกิ๊กกิ้วใดๆ โอเคค่ะ แล้วก็ห้องน้ำนะคะ ก็จะบอกเลยว่าหรูหราเหมือนเดิมตามสไตล์การตกแต่งของเขาเนาะแล้วก็กระจกอะค่ะ ก็เอามาให้บานใหญ่มากๆ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ rain shower มีทั้ง rain shower แล้วก็มี shower แบบธรรมดาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นส่วนของชักโครกอัตโนมัติที่เขาให้มาเนาะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนกับ 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำขนาด 54.41 ตารางเมตรนะคะ กับที่คอนโดบีทนิคนั่นเอง ห้องกว้างมากตกแต่งไว้อย่างดีเลยค่ะ ซึ่งราคาเนี่ย บอกเลยว่าไม่แพงอย่างที่คิดค่ะ ราคาขายนะคะอยู่ที่ 17,500,000 บาทค่ะ แล้วก็ราคาเช่านะคะอยู่ที่ 40,000 บาทต่อเดือนค่ะ ถ้าใครสนใจยูนิตนี้นะคะ อย่าลืมติดต่อ PropertyScout มาได้เลย เรามีทีมงานเนี่ยทุกคนเนี่ยคอยช่วยตอบคำถามแล้วก็ดูแลทุกคนให้ค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ไปให้เพื่อนๆของคุณนะคะอ้อแล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอต่อไปของเรานะคะ อย่าลืมกด subscribe Channel ของเราด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย